ครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ เรื่อง ราคาที่ดินที่ว่า บริษัทจะต้องขอเช่ากับ ทางเจ้าของที่ดิน คือทางบริษัทเนี่ยตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะอ้างอิงจากราคาประเมินของกรมที่ดินเป็นหลัก นะครับ ส่วนขนาดของเนื้อที่ ก็ของแต่ละแปลง เพราะว่าความยาว ของท่อที่ผ่านแต่ละแปลงก็ไม่เท่ากันนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องว่า จะเป็นโฉนดหรือจะเป็นสปก ก็จะอาศัยเรทของราคาประเมินที่ดินเป็นหลักเหมือนเดิมครับ ราคาประเมินที่เท่ากันครับ
ว่าที่ดินก็ประเมินราคาหนึ่งถ้าเป็นโฉนดนะถ้าไม่มีก็ประเมินราคาหนึ่งเพราะฉะนั้น อันนี้คือเราเราเป็นสปกหมดเลยนะโฉนดแทบจะไม่มี
ไม่อย่างไรครับผมไปดูไปดูของกรมที่ดินแล้ว คือเขาจะประเมินเป็นพื้นที่ พื้นที่กว้างๆนะครับ อย่างเช่นถนนสายหนองแกมาเต่าหายเอมาสายทองอย่างนี้เขาก็จะประเมินเป็นพื้นที่อย่างนี้ไปเลยครับ ครับทั้งที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สปกแต่เขาก็มีราคาประเมินครับ
มีอะไรไหมท่านผู้ว่า หลวงพ่อแล้ว
อ่า
ที่ทรัพยากรธรณีใช่ไหม ทรัพยากรธรณีใช่ไหม ไม่ใช่ทรัพย์อะไร
ทรัพยากรธรณีใช่ไหมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ทรัพย์อะไร
ก่อนเมื่อกี้นะ
อ่า ขอขออภัยขออภัยขอโทษ
ใครใครเป็นใครตัวแทนบริษัท
ที่ปรึกษาที่ปรึกษาให้ทำอะไร
อ่า
อ๋อ ทำไมไม่พิจารณาก่อนเลยว่าก่อนจะอนุญาตให้ใคร ไม่รู้เลยว่าเขตดงมูลเนี่ยเป็นเขต พืชพันธุ์ธัญญาหารที่สมบูรณ์ ซึ่งอุดมด้วยทรัพยากรสำคัญของโลกอ่ะ ไม่พิจารณาตรงนี้ก่อนเหรอที่ จะอนุญาตอะไรลงไป เช่นกระทรวงพลังงานก็ดีเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ ทรัพยากร ธรณีก็ดีหรือกรมทรัพย์ อีกอย่างหนึ่งอะไรนะ กรม เชื้อเพลิง ที่รวมกันเนี่ย ก่อนที่อนุมัติอะไรต่างๆตามขั้นตอนเนี่ยเคยพิจารณาไปว่าที่สถานที่นี้เขาทำอะไรอยู่ คุณเข้ามาทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมสำคัญของโลก เป็นแหล่งอาหารของโลก ซึ่งชาวบ้านเขาปลูกข้าว มาเป็นเวลานับร้อยปี ข้าวเนี่ยเลี้ยงคนทั้งโลกเขากินข้าวเขากินน้ำมันเขาจะกินก๊าซ คุณทำลายอ่ะ คุณพูดเอาแต่ส่วนส่วนหน้าของคุณ คุณไม่พูดถึงผลเสียถ้าทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเป็นร้อยปีทำไมทุกหน่วยงานไม่พิจารณาตรงนี้ คุณก็กินข้าวที่นั่นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ทานข้าว อาตมาเลี้ยงข้าวอยู่เนี่ย คือคือพูดให้รู้เนี่ย ใครจะกินข้าวจะกินน้ำมันยกมือใครจะกินน้ำมัน ใครกินน้ำมันเอาตะกี้ใครยกมือใครกินน้ำมัน เห็นแล้วแป๊บตัวนี้ใครจะทานข้าวยกมือ เอายกมืออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ทานข้าวนะ ทานข้าว ไฟฟ้าก็เก็บปัจจัยมาจากคนเหมือนกัน
พระอาจารย์พูดได้ไหม อันนี้คุณ หน่วยงานภาครัฐเรามาพูดกันด้วย
คุณพูดยังไงหน่วยงานไหนพูดได้ไง
วิธีนะ
คุณพูดได้ยังไงแบบนี้คุณพูดได้ไง
ไม่ใช่ทะเลาะกัน
คุณชวนตีเหรอคุณนักเลงเหรอทีเนี้ย
คุณพูดให้ดีนะ อันนี้หน่วยงานภาครัฐเขาคุยกันไม่ใช่ไม่ใช่นักเลง อันนี้พระอาจารย์ขอพระอาจารย์คนบ้านนี้ แล้วก็ลูกหลานที่นี่ ทีนี้ คุณเรากำลังพูดเรื่อง อี ไอ เอ เนี่ย จะต้องถามกระทบชาวบ้าน ตอนนี้ชาวบ้านเขาเนี่ยยังไม่ทราบว่า อี ไอ เอ คืออะไร ตอนนี้เนี่ยคุณช่วยให้ความหมาย อี ไอ เอ ทีนี้คุณให้ความหมายว่าต้องถามชาวบ้าน ทีนี้กำลังถามชาวบ้านเขาจะกินน้ำมันหรือกินอะไร ทีนี้เขาไม่เข้าใจ ทีนี้ต้องถามผลกระทบที่คุณพูดทั้งหมดเป็นเรื่องการวางท่อไม่ใช่พูดเรื่อง อี เอ ตอนนี้การวางท่อกับ อี เอ เป็นคนละเรื่องกัน กรมพลังงานน่าจะเข้าใจกว่าหน่วยงานอื่นๆอันนี้นะพระอาจารย์ อี ไอ เอ คือผลกระทบสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ว่าจะเดินห้าเมตรสิ่งแวดล้อมบรรยากาศอาหารหายใจมันทั้งหมดแต่คุณไปพูดเรื่อง การวางท่อวางท่อมันก็ห้าเมตรเองไม่ไปถึงยี่สิบเมตรหรอกวางท่อนะแต่อันนี้ผมพูดเรื่อง อี ไอ เอ วันนี้เราพูดเรื่อง อี ไอ เอ จะทิ้งประเด็น อี ไอ เอ อี ไอ เอ คือถามความคิดเห็นของประชาชน อ่าใช่ไหมตามรัฐธรรมนูญหมวดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตอนนี้คุณบอกว่าต้องเป็นไม่สิคุณจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ทรัพยากรของดงมูลขึ้นเป็นทรัพยากรของประเทศไทย ที่ขึ้นชื่ออยู่ในทะเบียน ตอนนี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเข้าใจผิด อี ไอ เอ คุณบอกเมื่อกี้นี้เองนะว่า อี ไอ เอ ต้องถามชาวบ้าน แต่คนว่าขั้นตอน อี เอ ต้องทำแบบนี้เพื่อจะไปสัมปทานเพื่อจะไปขุดเจาะ ตอนนี้ถามชาวบ้านหน่อยตอนนี้ชาวบ้านเขาต้องการยังไง
เอาเอาอย่างนี้เอาขออนุญาตเอาขออนุญาตอะไรเดี๋ยวจะเสียเวลาเฉยเพราะเราคุยกันอ่าคือเข้าใจอันเดียวกันนั่นแหละคือสิ่งแวดล้อม
ถามสิ
นี่กำลังเปรียบเทียบว่าสิ่งแวดล้อมก็คือข้าวกับน้ำมันอันนี้ก็คือไฟนะคือตรงนี้จบเพราะเข้าใจตรงกันขณะนี้พูดถึงเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะวางท่อ เพราะว่าทางบริษัทกำลังรวบรวมรายละเอียดในการที่จะไปประกอบให้กับสผคือสิ่งแวดล้อมนะว่าพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตขณะนี้ยังไม่อนุญาตยังทำอะไรไม่ได้วางไม่ได้แต่ทำแผนผังได้เพื่อนำเสนอคณะกรรมการถูกไหมฮะ อย่างนี้รอรอการทำทีนี้ ก็เลยจะมาถามชาวบ้านทีนี้มาถามภาพรวมก่อนหลังจากนั้นเสร็จแล้วที่จะไปถามเจ้าของที่ถูกไหมฮะเจ้าของที่เป็นขั้นตอนไปขบวนการมันเป็นอย่างนั้นเออเพราะฉะนั้นทีนี้เราจะแยกยังไงในการจัดทำวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีด้านไหนบ้าง ถูกไหมฮะมันคงเป็นด้านเป็นด้านไปหรือเปล่าด้านความปลอดภัยร่างกายเรื่องของจิตใจเรื่องของความเป็นอยู่ถูกไหมฮะใครจะอธิบายได้บ้างเรื่องความเป็นอยู่เขาจะดียังไงถ้ามีท่อก๊าซวางมาเนี่ยความดียังไงความเสียคืออะไรบอกได้ด้วยได้ไหม เพราะว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ไม่ใช่มีแต่ดีอย่างเดียวนะผลเสียก็มีถ้ามีเสียจะแก้ไปแบบไหนคุณลองอธิบายเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนที่เปิดข้อมูลมาคุยกันที่วันนี้อาบริษัทเชิญ
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะและสวัสดีพี่น้องทุกท่าน อธิบายอย่างนี้ค่ะใน อี ไอ เอ นั้นการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ต้องดำเนินการให้ครอบคลุมทุกด้าน สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิต เรื่องการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ เรื่องคุณค่าคุณภาพชีวิต ซึ่งในเรื่องของคุณค่าคุณภาพชีวิตเนี่ยทำให้เราต้องมาสอบถามประชาชน ทีนี้ในเวทีสอบถามประชาชนเนี่ยเราถามว่าท่านได้รับผลกระทบอะไรจากโครงการบ้าง ในเวทีก็จะต้องสะท้อนความคิดเห็นมา ทาง อี ไอ เอ เนี่ยทางหน่วยงานที่จัดทำพวกนักวิชาการจะต้องไปกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น ทำเสร็จแล้วพิจารณาผ่านเองไม่ได้ต้องให้หน่วยงานที่มี ผู้ชำนาญการมาพิจารณาด้วยว่ามาตรการเหล่านี้ที่บอกว่าจะแก้ไขผลกระทบนั้นแก้ได้จริงหรือไม่ ถ้าแก้ได้จริง อี ไอ เอ ถึงจะผ่าน ถ้าแก้ไม่ได้ต้องมาหาทางแก้จนได้ ท้ายที่สุดถ้าหาทางแก้ไม่ได้เลย โครงการไม่ผ่านก็พัฒนาโครงการก่อสร้างโครงการไม่ได้ค่ะ นี่คือการดำเนินงานของ อี ไอ เอ ค่ะ
เพราะพี่น้องก็ให้เข้าใจตามนี้ว่าขณะนี้บริษัทยังทำอะไรไม่ได้เพียงแต่มาสอบถามข้อมูลเพราะฉะนั้นท่านมีเจ้าเป็นเจ้าของที่ก็คุยกับทางบริษัทให้ชัดเจนว่ายังไงแต่จุดประสงค์ที่นี้ว่า ทางบริษัทเนี่ย ศึกษารายงานวิเคราะห์ตรงนี้แล้วจัดทำแล้วเนี่ย ท่านได้มองเห็นแนวทางการคุ้มค่ากับที่นำก๊าซมาใช้โดยผ่านกระบวนการตรงนี้ประกอบเปล่า มันต้องแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้แน่นอน ทีนี้ท่านมีวิธีการขบวนการทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เข้าใจ เบื้องต้นหรือเข้าใจอย่างแท้จริงอย่างไรอันนี้คือคือ ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านอ้างว่า ทางบริษัทยังไม่ให้ทำความเข้าใจกับเขาเลยเข้าไปแต่ว่าเข้าไปยังไม่ถึงความเข้าใจทีนี้ทางบริษัทเนี่ยร่วมกับทางหน่วยงานผู้ดูแลกำกับดูแลเนี่ยท่านวางแผนในการเข้าไปดำเนินการเนี่ยอย่างไรณปัจจุบันนี้และจะทำอะไรก่อนหลังต่อไปนี้และจะให้ชาวบ้านพี่น้องร่วมมือคุณอย่างไร
เดี๋ยวจังหวะจังหวะของคุณสมรักขึ้นมันจะมีจังหวะ
ณปัจจุบันนี้ต่อไปจากวันนี้ไปเนี่ยเอาใกล้ๆตัวนี่แหละไม่ต้องไปว่าอย่างอื่นแล้ว
มันจะมีอยู่ นิ่งๆ ครับแค่ประชาคมกับ อี เอ ผมก็คู่กันไปผม
ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของ อี ไอ เอ นั้นนะคะจะถามเฉพาะหัวหน้าส่วน ได้ จะจะนำชุมชนไม่ได้จะต้องทำให้ครอบคลุมในในการเดินทางของการรับฟังความคิดเห็นนั้นปัจจุบันนี้นะคะเราได้เข้าไปพบแล้วก็ทำความเข้าใจกับส่วนราชการระดับจังหวัด ทำมาแล้วนะคะระดับอำเภอทำมาแล้วนะคะโดยการเข้าไปชี้แจงโครงการ การไปชี้แจงในครั้งนั้นเป็นการแจ้งหน่วยงานปกครองว่าเราขออนุญาตทำงานในพื้นที่แล้วก็มีโครงการอะไรดังจะเห็นได้ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือท่านในอำเภอที่เกี่ยวข้องจะได้รับทราบโครงการอยู่แล้วจากนั้นเมื่อเดือนก่อนเราได้จัดรับฟังความคิดเห็นของส่วนราชการและผู้นำระดับตำบลทำตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อแจ้งท่านที่ปกครองอยู่ในระดับตำบลเนี่ยให้ได้รับทราบว่าเดือนต่อไปขอเข้าพื้นที่เข้าตามหมู่บ้านที่แนวท่อผ่านเพื่อให้รายละเอียดกับชุมชนแล้วก็จะสอบถามชุมชนว่าถ้าท่อผ่านมาในใกล้บ้านท่านหรือผ่านที่ดินท่านหนึ่งมีผลกระทบอะไรสองมีความกังวลอะไรเราจะรวบรวมความคิดเห็นตรงนั้นกลับไปแล้วก็เอาไปผสมผสานไปดูแลร่วมกับการศึกษาด้านวิชาการอื่นๆเพื่อกำหนดเป็นมาตรการพอกำหนดเป็นมาตรการเสร็จเราต้องเอากลับมาถามชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งถามตั้งแต่จังหวัดอำเภอตำบลแล้วลงมาถึงชาวบ้านถามอีกครั้งหนึ่งว่ามาตรการที่กำหนดมานี้เพียงพอหรือยังถ้ามันไม่พอท่านอยากให้เพิ่มเติมอะไรซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่ามาตรการนั้นมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติคือฝ่ายที่ชาวบ้านเนี่ยบอกมาก็ต้องดูด้วยว่ามันถูกหลักวิชาการแล้วมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติทางคณะผู้ศึกษาต้องรับเอามาแล้วกำหนดให้ชาวบ้านเห็น อี ไอ เอ ทำงุบยิบทำลำพังเฉพาะหน่วยงานหรือบอกเฉพาะกลุ่มหรือระดับไม่ได้ต้องบอกให้ทั่วตั้งแต่จังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านค่ะกราบเรียนอย่างนี้ค่ะ
แล้วท่านอื่นมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมเอาขอเชิญ จะให้ให้ให้โยมดีกว่าพระอย่าเพิ่งถาม อ่าใช่ให้โยมก่อนตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาเชิญเชิญ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนายอำเภอหนองศรีท่านนายอำเภอห้วยเม็กท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับกับผมนายดนุพลผือโยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เขตอำเภอหนองกรุงศรีในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมการสามัญสิ่งแวดล้อมของสภาจังหวัดนะครับวันนี้ผมทราบข่าวนะครับว่าจะมีการ ประชุมขนาด พอประมาณนะครับผมพยายามติดต่อพยายามที่จะติดตามเรื่องนี้นะครับว่าในฐานะที่คนในพื้นที่ตำบลดงมูลแล้วเนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับว่าทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีมาแล้วนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่านะครับซึ่งกำลังพูดกันว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างในฐานะที่บริษัทพิโก้เนี่ยเข้ามาดำเนินการตรงนี้ท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่านวุฒิศักดิ์พลเสนาได้เรียนในที่ประชุมนะครับว่า ได้เรียนในที่ประชุมว่าเรื่องนี้นะครับผมในฐานะที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแล้วจะต้องมาเก็บข้อมูล ผมทราบ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าในส่วนที่พระอาจารย์ท่านได้ถามนะครับบริษัทพิโก้ว่าในส่วนที่จะดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งจะตัดท่อผ่านตรงนี้เราจะได้ตรงไหนบ้างเราจะเสียอะไรไปบ้าง ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับว่าในส่วนนี้นะครับผลกระทบมีมากซึ่งในการเดินท่อก๊าซนะครับผมทราบข่าวมาพอประมาณแล้วก็ติดตามเรื่องการวางท่อก๊าซจากต่างประเทศแล้วก็มีการสูญเสียชีวิตมาหลายคนพอประมาณฉะนั้นดงมูลตรงนี้ไม่อยากให้สูญเสียสิ่งเหล่านั้น นะครับไม่อยากให้สูญเสียสิ่งเหล่านั้นแต่เราต้องการที่จะอยากให้พื้นที่ดงมูลนี้มีธรรมชาติมีธรรมชาติมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ท่านได้ผลประโยชน์แต่เรากำลังจะบอกว่าเราก็จะมีผลประโยชน์ในตรงนั้นบ้างท่านได้ท่านแบ่งเราเราไม่ว่าแต่ท่านได้ท่านจะมาบีบบังคับให้พวกเราต้องเซ็นนั้นนะครับผมไม่เชื่อว่าที่ท่านพูดไปวันนี้นี่จะเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาผมไม่เชื่อท่าน โอ้ภาษาบ้านเฮาก็ที่เป็นการตบอ้อยหมาไม่พี่น้อง นั่นเลย ก็จะให้เท่านั้นแล้วจะให้เท่านี้เออจากพักหนึ่งลืมแล้วพูดวันนี้ ผมคิดอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าท่านพูดไม่ดีแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับผมขอกราบเรียนนะครับทางบริษัทว่าสิ่งที่ท่านพูดวันนี้นั้นนะครับผมเชื่อว่ามีการบันทึกเทปและเราจะทวงถามนะครับว่าท่านจะตัดท่อก๊าซผ่านไปนี่นะครับเราสูญเสียทั้งที่ดินต้นกล้าต้นไม้แล้วก็ธรรมชาติที่เราเคยมีมาผมเรียนนะครับว่าดงมูลนั้นเมื่อก่อนมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแต่เดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนก็มีการปรับแปรเปลี่ยนไปตามสภาพจนเป็นสปกเราไม่ว่ากันตรงนั้นแต่เราพยายามที่จะฟื้นตัวเองให้พื้นที่ตรงนี้นั้นให้มีทรัพยากรป่าไม้คืนมาให้ได้ นะครับฉะนั้นผมอยากกราบเรียนนะครับ วันนี้ว่าในส่วนที่มาจากทำประชาพิจารณ์นี่ท่านพูดถูกว่าท่านทำระดับจังหวัดมาแล้ววันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านมาเป็นสักขีพยานท่านทำในระดับอำเภอแฟนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมดูข้อมูลก็อ่านหลายรอบผู้ใหญ่บ้านเอาไปแจกชาวบ้านไอ้ข้อมูลที่ท่านให้มาที่หนองงูสีทำแล้วใช่ไหมครับ ทำแล้วใช่ไหมครับเนี่ยผมได้ข้อมูลผมศึกษามาประมาณแต่ผมไม่เชื่อใจว่าที่ท่านพูดมานั้นท่านจะดำเนินการตรงนี้ท่านเชื่อหรือไม่ว่าที่ท่านพูดบอกไปว่าระยะห่างระยะทางประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร แม้แต่ท่านตัวแทนที่ปรึกษาบริษัทออกมากล่าวเมื่อสักครู่ว่าสปกก็จะให้อีกระดับหนึ่งไอ้โฉนดก็ให้อีกระดับหนึ่งไอ้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็จะให้อีกระดับหนึ่งใช่ไหมพี่น้องประชาชนครับตรงนี้เราไม่พอใจแล้วครับ ไอ้สปกก็เป็นที่ดินเหมือนกันไอ้โฉนดก็เป็นที่ดินเหมือนกันมันต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงผมต้องกราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์นะครับที่ท่านได้ นำถามแล้วก็เป็นข้อมูลที่พอที่จะชี้ได้ว่าวันนี้นะครับเวทีประชาชนนะครับท่านเป็นเวทีที่เราจะต้องให้ความสำคัญยิ่งนะครับให้ความสำคัญยิ่งนะครับผมสั้นๆแค่นี้ก่อนครับ